สวัสดีครับวันนี้พบกับบ้านวังทองพระเครื่องอีกเช่นเคยนะครับใน อี พี ที่หนึ่งสองเจ็ดนะครับวันนี้นะครับมีพระนำเสนอนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับทั้งหมดยี่สิบห้ารายการนะครับรายการละสองร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อมาทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวนะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค อี เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับไลน์ผมชื่อเคนนะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องด้วยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับของวันนี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับนี่อุ้ยเป็นพระองค์เล็กมากนี่ เป็นพระองค์เล็กนะครับนี่นะครับเป็นพระเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะครับ นี่นะครับสวยเก่าเดิมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเม็ดข้าวเม่าพิจิตรนะครับนี่นะครับ นี่ นานกว่าจะหาเจอนะพี่นะเพราะว่าองค์เล็กมากเลยนะครับ รายการที่หนึ่ง มาต่อไปครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับเป็นนางพญาเข่าตรงนะครับนี่นะครับ สภาพพอสวยนะครับ มีรอยจักตอกด้วยนะครับด้านข้างนะครับ นี่นะครับเนื้อหาเก่าๆนะครับพี่ นะครับ นี่นะครับรายการที่สองนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สามนะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโกนะครับนี่นะครับเหรียญเจ็ดรอบนะพี่นะสองห้าสามแปดนะครับ นี่นะครับ นั่งเต็มองค์นะครับนี่ด้านหลังนี่นะครับสำเร็จผลนะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับนี่ นะครับ นี่นะครับรายการที่สามนะครับเป็นเหรียญนะครับ สภาพพอสวยนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สี่นะครับเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะพี่นะ เหรียญนี่คมๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัดฉีกนะครับ ด้านหลังมีโค้ดนะครับ เอาปีหนึ่งเจ็ดด้วยพี่นะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ นะครับ ปีลึกด้วยนะครับพี่ นะครับผมไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะพี่นะเนื้อเงินหรือเนื้ออัปปาก้านะครับ นะครับอ่ะ นะครับรายการที่สี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่ห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่มีห่วงนะพี่นะ นะครับแต่สภาพสวยอยู่นะครับสวยนะครับ นี่นะครับปีสองเก้าพี่เหรียญ พ่อเกษมนะครับหลังพปลนะครับ นะครับรายการที่สี่เอ้ยรายการที่ห้านะพี่นะ นะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่หกครับพี่ รายการที่หกนะครับ เป็นเหรียญน้ำเต้าเหมือนกันนะครับเหรียญลายเซ็นนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับสภาพสวยนะครับ นี่นะครับ ปีสองเก้าเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับอ่ะรายการที่หกนะครับ มาต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดอันนี้จะเป็นพระเลี่ยมนะครับ นี่นะครับเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ นี่ครับเหรียญแดงๆเลยนะพี่นะ เหรียญแดงๆเลยนะครับ เจริญเขาเรียกเหรียญเจริญพรบนนะครับ นี่นะครับ ผมเลี่ยมกันน้ำนะครับรุ่นอะไรนะเมตตามหานิยมนะครับ เนี่ยวัดบ้านไร่นะครับสองห้าสามหกนะครับ นี่นะครับ เหรียญแดงๆเลยนะครับ นะครับรายการที่เจ็ดนะครับ น่าเก็บนะครับพี่นะอ่ะ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดอันนี้นี่จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับนี่ หลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับ หลังหนุมานปีหกหนึ่งนะพี่นะ นะครับราคานี้ผมว่าเบามากเลยนะพี่นะ นะครับนี่นะครับเหรียญหนุมานปีหกหนึ่งนะครับ เนี่ยครับมันเป็นเนื้ออัปปาก้าด้วยนะพี่นะ นะครับรายการที่แปดนะครับ มาต่อไปครับรายการที่เก้าครับพี่อือหือ เหรียญหลวงพ่อสุดนะครับ ใช่ไหมหลวงพ่อสุดนะครับ วัดกาหลงนะพี่นะ นะครับเป็นเหรียญนะครับปีศูนย์หกนะพี่นะ สภาพใช้นะพี่นะ ก็มีสึกบ้างเล็กน้อยนะพี่นะ นะครับ นะครับมา รายการที่เก้านะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบนะครับรายการที่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับเป็นรูปหล่อทองเหลืองนะครับ นี่นะครับพิมพ์คมชัดลึกนะครับ นี่นะครับรายการที่สิบนะครับ พิมพ์อ้วนล่ำดีนะครับ <coughs> รายการที่สิบนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับเป็นพระรอดนะครับ พระรอดนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อดินนะครับพระรอดนะครับ อ่า มาต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ สิบสองเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะพี่นะ นี่นะครับไม่ทราบปีนะครับ อ่าต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ สิบสามอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับเขาเรียกว่า เหรียญเหรียญก้นแมงดานะพี่นะ นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เหรียญก้นแมงดานะครับ รายการที่สิบสาม มาต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่ต่อโค้ดด้วยนะครับ เหรียญหลวงพ่อทันใจนะครับ อ่า ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับพิมพ์คมชัดลึกนะครับ นะครับพระชุดนี้จะมาบ้านเดียวกันเลยนะพี่นะ นะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญอยู่เย็นเป็นสุขนะครับมหาลาภ ผลลาภผลพุนทวีนะครับเหรียญหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับด้านหลังเป็นหลวงพ่อเป็นสมเด็จพระนเรศวรนะครับเป็นเนื้อ ทองแดงอะไหล่ทองนะครับรายการที่สิบหกนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นพระปิดตานะครับ ปิดตานะครับด้านหลังเป็นยันห้านะครับ หลวงพ่อสาครพี่นะ ศิษย์เอกหลวงปู่ทิมนะครับ ปิดตาหลวงพ่อสาครนะครับ มาต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญนะพี่นะหลวงพ่อทบนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับเสมาเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อทบ ด้านหลังนะครับจะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับ นี่นะครับด้านหน้าเป็นหลวงพ่อทบด้านหลังเป็นหลวงพ่อแดงนะครับ นะครับอ่ะ นะครับรายการที่สิบแปด มาต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับ นี่นะครับเป็นพระยืนนะครับกระไหลทองนะครับสวยๆนะครับ นี่นะครับ นะครับอ่า สวยดีนะครับอ่ะ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับเป็นเหรียญนะครับในหลวงนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับนี่นะครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ นี่ครับปีสามแปดปีลึกด้วยนะพี่นะ นี่นะครับ เหรียญหายากนะพี่นะอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ เป็นเหรียญหล่อฉีดนะครับนี่นะครับวัดบันไลนะครับ นี่นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นเหรียญหล่อฉีดเหมือนกันนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับ ปีสามหกนะพี่นะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับรุ่นเสาห้านะครับ นี่นะครับวัดบ้านไร่นะครับด่านขุนทดนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบสามนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับ หลวงปู่แก้วนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่แก้วนะครับเหรียญเสมากระไหลทองนะครับ หลวงปู่แก้วนะครับนี่นะครับสุพรรณบุรีนะครับ นี่นะครับวัดลาดสามัคคีนะครับ ครับหลวงปู่แก้วนะรายการที่ยี่สิบสาม มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะอันนี้สนิมเขียวขึ้นเยอะหน่อยนะพี่นะ นี่นะครับ สนิมเขียวขึ้นเยอะเลยนะครับอันนี้ นะครับพระรวมมันมาเลยครับ นะครับโดนน้ำโดนอะไรมั่งก็เป็นธรรมดาเนาะพี่เนาะ นะครับอ่ะรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ มาต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการสุดท้ายเป็นสมเด็จนะครับลงทองนะครับนี่นะครับ นะครับ เนี่ยรุ่นปลอดภัยนะครับวัดจันท่า ท่าทารามนะครับวัดจันทารามจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกอย่างนี้นะครับ นี่นะครับอ่ะ จบไปแล้วนะครับทั้งหมดยี่สิบห้ารายการนะครับรายการละสองร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ท่านใดนะครับสนใจวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อมาทางช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับวันนี้นะครับใน อี พี ที่หนึ่งสองเจ็ดนะครับขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ